Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man, go low to the floor with my Glock out. Don't you go holding the phone when I rock out. Talk about all the mother hoes that I locked out. I'ma go low with a foe, I'ma pop.
เริ่มแล้วกูเริ่มแล้วไป
เมนู
อัดอัดคลิปอัดคลิปเออเอาละครับวันนี้ก็อยู่ในกันในช่อง
อาบแล้วอาบแล้ว
สตูปิดคอน
ช่องอะไรวะเซกัส
อะไรสตูเป็น
เทนต์
สมาร์ทสตูดิโอ
คอนเทนต์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงเสียง Roblox ดังยังวะ
เรดี้ยัง
วาร์ปวาร์ปมาแล้ววาร์ปแล้ว
เสียงไอ้ดอนเบาจังวะแป๊บนึง
เรดี้ยัง
โอเค
ปักปัก
ปรับเสียงไอ้ดอนก่อน
เรดี้ยังเพื่อนๆ
ดอนตันแล้วน่ะ
ready แล้วนี่ไงเข้ามาแล้วกันวันนี้ไปทำอะไรวะล่าท้าผี
เฮ้ยมันมันติดหัวเนี่ยดูดิดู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 นะดูนะดูนะ
เออเออก็ตอนแรกอะมีผ้าคลุมออกผ้าคลุมออกเพราะมันบังตา
ตอนแรกมันตอนแรกมันไม่เป็นไรเลย
ไม่ไม่ใช่ว่าไอดอนจะออกไปเปลี่ยนชุดนะ
อ๋อ
ไม่เอาแล้วนะ
เฮ้ย
ทำไมวะดอนทำไมวะดอนมันเป็นอะไรวะ
รอบนี้อะไรอีกวะเนี่ย
อะ
มันเป็นมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
อะไรวะ
เฮ้ยหัวแม่งหัวแม่งบักบักว่ะ
ไม่ไม่ที่มึงพูดเมื่อกี้ หัวหัวบั๊กอะไรวะ
เอ้า ไม่ออกแล้วเข้าใหม่แล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ
<laughs> ทำอะไร
เอาหัวบักเนี่ย หมวกหมวกกูแม่งบังกูเนี่ย โอ้ย
ใช่เหรอ
เออน่ะก็เดินแบบนั้นไปนะ
เฮ้ยไม่ไม่กล้องกล้องแม่งสายไปมา
หัวบังยังไงวะไม่เข้าใจวะ
เฮ้ย
เออช่างมันเพื่อความเร้าใจ
เออถือว่าชักกัน
คืออะไรไม่เข้าใจวะกูไม่เข้าใจวะ
เจอสตอมเด็ก
โอ้โหกล้องแม่งสายไปมาเกิน
ว้าวะ มันทำอะไรกัน
เอ้ย
มันทำอะไรกัน
นี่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 ตัดตัดไม้
ไป
เฮ้ยนี่ไงหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตังกูตังกูตังกู
เฮ้ยคีย์การ์ดคีย์การ์ด
ตังก
เฮ้ยกูขอกูขอ
ู
เฮ้ยอย่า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 
เอ
เอ้ยของ
้ย
เอ
กูของกูใค้ร
ยเอ้ย
ใครใครมาบังไอ้ใครมาบังกูใครบังกู
ใครเอาตังไปขอให้โดนผีหลอก
เอ้ยตังกูตังกูตังกู
ใครมาบัง
เอออย่าบังอย่าบัง
ใครมาบัง กู
ไอ้
เอ้ยไอ้ดอนไอ้ดอน
เอาไอ้เหี้ยแม่งบัง
ไอ้ดอนไม่เอาไป
กูเก็บกูเก็บใครได้แล้วแม่งเดินตัดกูไอ้สัส
มามาหาคีย์การ์ดกันดีกว่าเพื่อนเพื่อน
ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
ยืย
มันแรนดอม
มัน
เดี๋ยวใครเป็นคนอัดคลิปเนี่ยมึงว่าไอ้กัส
กูกูอัดอยู่
ไอเซกัสไอเซกัสถ้าเซกัสตายคนแรกก็ก็จะดีหน่อย
เฮ้ยนี่ว่ะ
ได้เดี๋ยว
อื้อหือใจจะดีเลยเหรอมึงแช่งเพื่อนอย่างงี้เลยเหรอ
เออมึงแช่งเพื่อนกูอย่างนี้เหรอ
ป่ะไปป่ะที่นี่ไม่มีอะไรหรอก
เล่น ไหนไม่มี step แอบเหมือนเราไงเพื่อน
อ่าสเต็ปแอบไอ้สัตว์แอบทั้งเกมไม่ได้
นี่บอก
สเต็ปแอบแบบกู
ชนะไอ้เหี้ย
<laughs> เจ็บแอบแอบ
แอบเข้ามุม
เออเอาไปไหนกันหมดเราเราด้วยดิเฮ้ย
ไอ้
ไปหาของ
อะไร
เฮ้ย
มึงเดินผ่านมาแล้วเนี่ยมึงจะเดินไปทำไมไอ้พุทธ
เออ
อะไร
ไอ้พุทธไม่หิวตังค์แน่เลยไอ้สัตว์
เอาเดินขึ้นไปข้างบนทำไมอ่ะ
เฮ้ยมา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 ขุดไม้มาขุดไม้ก่อนไหมก่อนที่จะเอาคีย์การ์ดอ่ะ
ต้องพูดต้องพูด
อ่าพูด
ก็จะได้
ไง
หายพูดหาย
ไม่ต้องเสียเวลานี่เดี๋ยวเจอผี
ไม่ต้องหรอกผียังไม่มาผียังไม่มาไม่ต้องรีบต้องรีบใจร่มร่ม
เกินเกินเสียงเสียงลมชัดปะจะได้เพิ่ม
ใช่
เดิม
เขียนลงชัดโอ้โห
เฮ้ยเจอคีย์การ์ดแล้วกูเจอแล้ว
เออไปไป
เก็บทำไมเนี่ย
เจอแล้วกูเจอแล้ว
ไปไป
ไอ้เหี้ย
กดกดกดวิ่งมันกดไงวะ
ไม่มีให้วิ่ง
ไม่มีไม่มีวิ่งไม่มีวิ่ง
ห้องสว่างเลย
มีมีแต่ย่อย่อแล้วก็เข้าไป
ไม่กูก็ค่อย
เอาพุทธทำไมมันช้าๆอ๋อ
เฮ้ยผีมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ๆตรงไหน
ผีหลังประตูอย่าตายนะ
ใช่เหรอ
อะไรไว้คราวนี้กูฟังเสียงชัดเจนเลย
เว้ย
หลังประตูไหน
กูตายแน่เลย
หลังประตูนี้เนี่ยข้างหลังประตูเนี่ยมีผี
ตรงนี้มันมีผีอยู่นะ
เร็ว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 ต้องต้องต้องรีบวิ่งเลยนะเว้ย
ยังไม่มา
รอรอก่อนรอก่อน
ไม่ไม่เวลาเปิดประตู
ข้างหน้ามีเหรียญเลยจำได้ข้างหน้ามีเหรียญข้างหน้ามีเหรียญ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ไปไปไปต้องต้องรีบต้องรีบ
ย้ายผีบักแบบห้า พี เอ็ม อ่ะบักบักหัวทิ่มจมพื้น เฮ้ยระวังระวังเดินเดินแล้วไปทางไปทางไหนไปไปซ้ายก็ดีไปซ้ายก็ดีเอา เอาไปขวาก็ได้ ตามไปดอนตามไปดอนเข้าห้องเลยเอาขวานทุบเอาไม่ใช่ไม่ใช่
What the fuck
เฮ้ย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 เสียเวลา
เร็วหาหาที่
เสียเวลาอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 
เสียเวลาเออเสียเวลาเฮ้ยไม่ไปซ้ายแต่แรก
เออ เสียเวลาต้องลาออก
ไอ้
แต่ผมไม่ลาออกเอาแมนต้องมาอีก
นี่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 
เฮ้ย ไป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 
เร็วเร็วเร็วช่วยกันช่วยกัน
เฮ้ยผีมาผีมาผีมา
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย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 
เอ้ยไอ้แทนไอ้แทน
เฮ้ยเฮ้ย แต่แต่เดินไปไหนแต่เดินไปไหนอ่ะ
ไม่อยู่แล้ว เกือบเกือบตายแล้วไอ้เหี้ยกูมันจริงกู
กูได้ machine part มากูได้
ไอแทนตายเหรอ
machine part มา
ไอแทนตายเหรอ
เฮ้ยเออดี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 น้อยน้อย
ใช่กูตายแล้วกูตายแล้วตายแล้ว
เออทำไมตายบ่อยตายไวจังวะแทน
น้อยน้อย
เฮ้ยกู drop เดี๋ยวกู
ใช่ตายแล้วตาย
drop ให้เดี๋ยวกู drop ให้ กูไม่อยากถือ
ไม่ไม่เก็บเก็บไว้กับมึงเก็บไว้กับมึงเอาเก็บไว้กับกูอะ
ดีแทน
มันมันเด้งเข้าตัวกู
ไม่กูตายแล้วกูตายแล้ว
นี่ไงนี่ไง
ยังไม่มา
เฮ้ยรอรอก่อนรอก่อนรอเพลงมันหยุด
ไอดอนไอดอนออกไปทดลอง
มีใครเก็บ machine part ไปยังเมื่อกี้กู drop
กูเก็บไปแล้วกูเก็บไปแล้ว
สวยสวย กูนึกว่าเด้งหายอ้าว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 ไอแทนอ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ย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  เฮ้ยเพลงผีมา
กลัวอะไรวะ
อ๋อเปิดประตูให้หน่อยกูบัก ไปไปไปยังไปยังนี่ทำอะไรอะ
ดูแม็กดิดูดูแม็กดิ เวลาตุนมา
มาเร็ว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  เอ้ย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 
หลังหลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เข้าเข้าซ่อนเข้าซ่อน ซ่อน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 ไอ้ ดูดูห้องนี้
ตู
มึงแบ่ง
ไป
นตูน
ฝั่งเลยดิเฮ้ย
ไปเร็วผีไม่มาหรอก มาเร็วเร็วเร็ว
เอ้ยเอ้ยรีบรีบเอ้ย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 รอด้วยดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็วเร็ว
รีบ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 เร็วเร็ว
กลัวอะไร
ไอ้เรียกเข้าไปหลังไม่อยู่ด้วย
กลัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเจอ
กันดิ
มึงกลัวอะไร
ไอ้ประตูไม่มี
เร็วช่วยกันสับ
ไอ้
ทางเข้ามีทางเข้ามีทางเข้ามีทางเข้า
ช่วยกันสับ กันสับช่วยกันสับเร็ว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 
เฮ้ย เร็ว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 
ไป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 
เร็ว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 
เร็วเร็ว
หาหาของหาของมีอะไรไหมมีอะไรไหม
เฮ้ยเจอตังเจอตังเต็มเลยตังสองเหรียญ
แม่งโดหมดแค่นั้นแหละกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เออไม่เอามาจากไหนวะ
เฮ้ยไอ้ดอนอย่าบังดิ
เจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ติดอยู่
ไหนว่า machine part
เออมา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 
ที่ไหนยังไม่รู้เลย เอ้ยตอนนี้ติดอยู่ไหนนี่
เอาไฟกระพริบ
เฮ้ยใครก็ได้เปิดล็อกเกอร์ให้หน่อยเปิดล็อกเกอร์ไม่ได้
เป็ดเป็ดดันมันดันมัน เอาแทน
เอาห้องนี้ไม่มี machine part เหรอ
เฮ้ยเซกันทำไมนอนในล็อกเกอร์อย่างนั้นวะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูอยู่ตรงนี้
อ๋อไอ้แทน
แต่ว่าผีแม่งเลี้ยวเข้าประตูมา
ไอ้ดอนรอดคนเดียวเพราะมันอยู่ในล็อกเกอร์
ไอแทนมัน speed แต่มึงตายไอ้สัส
เออโคตรไวอะตอนนั้นสองกล้องพุทธอะ
เช็คมุมเช็คมุมเช็คมุม เฮ้ย
โอเค
ไอตัวดำไอ
มันไปแล้ว
ไป
ตัวดำไอไอไอหมีป้าไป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 
เร็ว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  เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
ล็อกเกอร์กูล็อกเกอร์
อะไรวะนางมึง
มีคีย์การ์ดนะมีคีย์การ์ดแล้วมีคีย์การ์ดแล้ว
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
ให้มันมันแคมป์มันแคมป์ดักเลยเว้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเฮ้ยโหวิ่งไปเลย
โอ้แม่งวิ่งไปแล้วแม่งวิ่งไปแล้ว
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
โอ้โห
แต่เราเสี่ยงเดินไปดีเปล่า
เฮ้ยระวังระวังก่อนระวังเสียงมันเงียบก่อนไฟมัน
เราเสี่ยงเดินไปดีเปล่าถ้าเราถ้าเราเดินไปแล้วมันวิ่งมาทำไงดีวะ
ไฟมันหยุดกระพริบก่อนไฟมันหยุดกระพริบก่อน
ก็ก็ก็ไอแทนลองลองเดินไปดิจะได้รู้
ก็แชร์เราเดินไปดิเหี้ยอะไร
เสียงมันใกล้มากเลย
ไป
เออมันไปแล้ว ไม่ใช่ว่าเอ้ย
ไป
ไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วมันเจอดักตรง
แล้ว
ไม่ได้ตายหมู่นะถ้าตายหมู่นี่จบเลยนะ
ไอ้ตังตัง
แล้ว
เอ้ยไฟกระ
ไม่มี
เออทาง
พริบไฟกระพริบ
อย่าเพิ่งหิวอย่า
เอ้ยไฟกระ
ไม่
เพิ่งหิว
พริบดูไฟ
ต้องเก็บ
เออไม่ต้องกลัวอย่ากลัว
ก่อน
เดินเดินตรงมาเดิน
หาห้อง
ตาม
ตรงมา
นี้มีห้องแถวนี้เปล่ามีห้องแถวนี้เปล่า
กูตามกูเออ
เร็วเร็ว
มีห้องเอ๊ยมีล็อกเกอร์ตรงนี้มี
เข้ามาซ่อนตรงนี้เข้ามา
เฮ้ยมีล็อกเกอร์มี
ล็อกเกอร์ตรงนี้
ซ่อนตรงนี้
ล็อกเกอร์
กูล็อกเกอร์กูล็อกเกอร์กู
ของกูของกู
ล็อกเกอร์กู
ของกู
ออกไป
ของกู
<chuckles> ไอ้สามคนเข้าสามคนได้ด้วย <chuckles>
สองคนสองคนสองคน
ไอ้เหี้ยอัด
นี่กู
เฮ้ยแล้ว
อัดอัด
หาทางออกไม่เจอใครได้เปิด
ใครมันอยู่ข้างนอกคน
ไอ้
ให้หน่อย
นึงวะ
ไอ้ปาก
โลโลโล
หน้ากากใครเนี่ยหน้ากากใครเนี่ย
เอ้ยแล้วตัวอีเอ้ยเปิดล็อกเกอร์ไม่ได้อยู่นิ่งๆกูเปิดล็อกเกอร์ไม่ได้อยู่นิ่งๆ
สมัครอัดกันอยู่ในนี้
เอา
อยู่นิ่งก่อนอยู่นิ่งก่อนอย่าเพิ่งขยับเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเปิดให้เดี๋ยวกูเปิดให้ก้มก้มหัวหน่อยก้มหัว
อัดกันอยู่ในล็อก เลย เฮ้ยไอ้ดอนมึงอย่า
ก้มหัวหน่อยกูเปิดล็อกเกอร์ไม่ได้
เฮ้ยมึงอยู่นิ่ง นิ่งไอ้ดอน
เปิดเปิดให้หน่อยเฮ้ยใครอยู่หน้าล็อกเกอร์เปิด
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนถอยดิทุกคนถอยดิถอยแบบถอยไปชิดหลังเลยอะ
ได้ได้ถอยถอยถอยอยู่
ได้ได้ได้ถอยแล้วถอยแล้ว
แล้วแล้วมึงหันแบบหันหลบได้ดิเฮ้ย เฮ้ยใครอะเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
อาหารลบหันหลบเป็นไงวะ
ยังอย่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าอย่าเพิ่งเปิดอย่า
ว้าย
เปิดให้หน่อย
เพิ่งเปิด
ไม่เปิดให้กูหน่อย
เปิด
ดอนมึงเปิดดิกูรู้อยู่ข้างหน้านั้น
ไอ้ดอน ดอน ไอ้ดอนไงพูดมึงเปิดดิเฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่าเฉยดิเฉย
เร็ว
เออ
<chuckles>
อ้าว
เปิด
เอาเอาบักเอาบักเอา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 
อ้าว อ้าว
<chuckles>
เอ้ยเอ้ย
เปิด
เฮ้ยเฉยเฉย
เอา
ติดล็อกเกอร์ติดล็อกเกอร์
มึงรู้ป่ะคือตอนเนี้ยกูมองภาพแบบมึนไปหมดแล้วแม่งก็แบบมองไม่เห็นอะไรเลยแม่งแบบ
สวัสดี บ๊ายบาย เฮ้ยมึงยืนเฉยๆกันดิยืนเฉยๆ
เอ้ยมันเห็นอะไรแดงๆอยู่ข้างหน้าเห็นปะอ๋อไอ้พุทธ
อ่าได้ได้อ่าได้ได้ได้
พุทธเปิดเปิด
ยืนเฉยๆ
หน้ากาก
เปิดได้อยู่นิ่งๆเออ
เข้าไอ้ดอนมึงเข้ามาทำไม
เออไอสัตว์แม่ง
เออสักทีไอ้สัส
เออนั่นแหละ
เหี้ย
<chuckles> เออค้างค้างไว้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เฮ้ยรอด้วย
ในห้องห้องห้อง
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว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 
เอาไปตุนดิตุน
เฮ้ยรอด้วยดิเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
<chuckles>
มาแล้ว
เฮ้ยผีมาผีมาเอาผีมาตอนไหนผีมาตอนไหน
เร็ว ดีมา
เปิดเปิดเปิด เดี๋ยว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 คือกูจะเล่าให้เมื่อกี้ ใครใครตาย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 
เราตายเราตาย
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายแต่กูอยู่ตรงตรงล็อกเกอร์อะตรงที่เดิมอะ
เดี๋ยวกูกูจะเล่าให้ฟังเว้ยเมื่อกี้เดินมาเว้ยไม่ได้มองเหี้ยอะไรเลยเว้ย
เฮ้ย ปิดปิดปิดล็อกเกอร์ไอ้คีย์การ์ดปิดล็อก
แล้วคือแม่ง
อยู่ดีในห้อง
เกอร์
แม่งยืนอยู่ในข้างหน้า
ไอ้คีย์การ์ด
ไอ้คุณเจอคีย์การ์ดเหรอคุณเจอคีย์การ์ดเหรอ
เลยอะ
อยู่ดีแม่งกระโดดเข้ามากลาง
ไหน
อยู่นี้
หมู่อะไอ้เหี้ย
ไม่เจอไม่เจอ
ใช่ใช่อยู่ดีแม่ง warp มากลางหมู่แม่งเป็นมดเว้ยแม่งเป็นมด
อยู่แล้ว
เจอคีย์การ์ดยัง
ผีมด
ไอ้โชคโชคดีนะที่วิ่งไปช้าโชคดีนะ
เออคีย์การ์ดเดี๋ยวเพิ่งไปเปิดเก็บเก็บ machine part ให้ครบก่อน หยุด
ซ้าย
ตุนไป
โอเคมาเร็ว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 
ต้องไปแล้ว
ได้ได้ได้แป๊บแป๊บนึง เออไปไปไป
เออนี่ไงนี่ไงอยู่นี่
เออเอ้ยเอ้ยนึกนึกว่าตายกันไปหมดเหลือแค่สองคนนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วเปล่าวะ
มาแล้ว
นี่นี่นี่ห้องห้องนี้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 รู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 ้
ยองยองนิว <laughs> เฮ้ยมันร้องมันร้องมันร้อง
เฮ้ย
พุทธเราตายบอก
ไอ้เงาใครวะอ๋อไอ้ตกใจเงาตัวเอง
นี่ตรงนี้นี่
เฮ้ยอาตุน
ไอ้พูดใจยังพูดใจยัง
ข้อมูลข้อมูล
เป็น
ยังยังอยู่กับไอ้ดอน
ไอ้มึงเอาขวานด้านหลังมึงจามหน้ามันที
นี่
ขุดไปขุดมาสร้างทางออกตรงกำแพง
เข้าเข้ามาหลบในชั้นติดติดติดอยู่ในชั้น
รอรอก่อนรอก่อนรอ
เฮ้ยเฮ้ยตุนเอาทำไมมึงเป็นงั้นล่ะตุนเอา
ลอยได้ลอยได้
ยังไง จึงเป็นผีปลอมตัวมา ว้าวว้าว
ปัญญาอ่อนชิบหาย
ว้าว ว้าวว้า
<chuckles>
ว
ไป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 
ผีตันไทยชอบเล่นเป็นผีอ่ำ
เฮ้ยพิษอยู่พิษกูกลับมา
อ่ำ อำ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  เป็นไงเพลงอย่างคุ้น
กูไม่เห็นมีแค่อะไรเลยฮะ
ไอ้ยายาเออ
แต่กูมองไม่เห็นเลยเอ้ยเฮ้ยระวังอยู่ด้านหน้าซ้ายนะ
ต้น
ที่ไหน
ตายยังไม่ดอน
กูกลัวมันพุ่งมาว่ะ
เฮ้ยกูเจอสวิตช์
ไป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 
อ้าวกูดึงสวิตช์ยัง
ใครได้นำดิตุ้นนำดิตุ้นนำนำนำ
ไปไปดิไปดิเออ ไปไปไปเอ้ย
<chuckles> มีห้องแถวแถวนี้มีห้องเปล่า
เฮ้ยกูเข้ามาเจอห้องดึงสวิตช์อะ
เฮ้ยนี่นี่นี่มีห้องนี่มีห้องนี่มีห้อง
ดึงสวิตช์อะ
เออถ้าตรงนี้มีล็อกเกอร์จะซ่อนอ๋อเย็นนั่น
เฮ้ยนี่ไงพุทธ
เฮ้ยเนี่ยไงเจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้วเนี่ย
ไงพุทธ
เดินต่อเลยเดินต่อเลยเดินตามไอ้ดอน
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องเดิน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
แล้วเดิน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เข้าห้อง
นำเลย
อย่าเพิ่งแอบก่อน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 
เข้าห้องเข้าห้อง
เฮ้ยแอบก่อนแอบก่อนไอ้ดอน
ไม่นะดอน
ไอ้ดอนเข้ามาดิดอนไปไหน
ไม่นะดอน
<chuckles> นี่เมื่อกี้มันอยู่ด้านหลังไอ้ดอนไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้
ยัง อยู่ยังอยู่
ไอ้ดอนไปไหน
ยังอยู่ยังอยู่
เอ้ยนั่นน่ะมันมันมีช่องไฟช่องไฟทำอะไรได้น่ะเอ้ยไม่ใช่ช่องไฟช่องแอร์น่ะ
ไอ้ดอนอยู่ห้องล็อกเกอร์นี้ไอ้ดอนอยู่ล็อกเกอร์นี้
ช่องแอร์ทำอะไรได้
มันทำอะไรไม่ได้ทำอะไรได้มัน
เข้าไม่ได้
ให้ผีคานออกมาเปล่า
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
เอาไว้หลอกมึง
วุฒเดินออกไปดูดิมันอยู่ไหน
เกมแม่งโคตรระทึก
ว้าวระทึก เอ้ยเอาดอนออก
โอเค
ไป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 
มาดอนออกมา
ไฟมันยังกระพริบอยู่เลยนะไฟมันยังกระพริบ
ไป
เออปล่อย
อยู่เลยนะ
ไม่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 
ปล่อยแม่งไปไม่เป็นไร
มาเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้เข้าห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
สวยสวยสวยค่อยๆเดินผ่านห้องไปเรื่อยๆค่อยๆเดินผ่านห้องไปเรื่อยๆ
เริ่มนะ
ห้องเดิม
เอา
ไม่
กลับมา
เอาห้องห้องห้องนี้เราเคยมาแล้วล็อกเกอร์
รีบเหรอรีบ ไม่รีบ
ยืนยืนพักก่อนยืนยืนพักก่อนยืนพักก่อน
เปิดอยู่
พักอะไรวะมีอะไรต้องพักด้วย
เดินก็ไปต่อ
ไปเลยไปเลย
ทางนี้ทางไปทางเราไปแล้วไม่ใช่เหรอทางนู้นน่ะมันเดินเป็นวงกลมไอ้เหี้ย
เออไปแล้วเราต้องไปฝั่งนู้นเราต้องเดินตรง
มันเดินเป็นวงกลมมันเดินเป็นวงกลม
ยาวรอก่อนไหมรอรอผีก่อนไหมกูเห็น
ไม่เจอ เข้าห้องเข้าห้องเออเออเออ
เฮ้ยๆๆเฮ้ยเฮ้ยมันแดงมันแดงมันแดงแดงมาแดงมา
เออเข้ามาเข้ามากูเห็นผีอยู่
มาเปล่าวะ
ไอ้ดอนไอ้ดอนเดินเดินเดินออกไปแบบเมื่อกี้นี้โชว์โชว์ดิ
อ้าวอยู่ครบเปล่าเนี่ยโอเคครบครบๆๆไปๆๆๆๆ เฮ้ยๆเสียงเสียงไม่ได้ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้ว
มีแต่เสียงมันตัวมันไม่มา
ลองเดินดูออกไปดิว่าตัวมาหรือเปล่า
เหมือนเหมือนไอ้นั่นเลยเหรอวะ
เดินออกไปดีดอน
มาเมื่อกี้ไม่มา ไม่มาไม่มา
เฮ้ยตูนระวังด้วย
ไม่มาไม่มาไม่มาไม่
เฮ้ยใครเปิดไฟวะ
ไม่มาไม่มาไม่มา
เอามันก็เปิดกันอยู่หมดอ่ะ
ไม่มาไม่มา
ไม่มาเหรอ เอ้ยไม่มาจริงด้วยว่ะ
ใช่เห็นไหมบอกแล้ว
ทำไมเสียงมันใกล้ๆวะทำไมเสียงมัน
ยิงไม่มาเดิน
ใจเย็น
ใกล้ๆวะ
เออเพลงแม่งยังบิ้วอ่ะไม่มีอะไรแต่เพลงแม่งบิ้ว
อ๋อคือที่เสียงมันใกล้ๆ
เออไป
เพลงมา
คือเพลงมันบิวดังขึ้นเฉยๆไอ้สัส
ไฟกระพริบโอ้
เฮ้ย
อ้า จากไหนมันมาจากไหน
เฮ้ย
ไอ้ยกูติดประตูกูติดประตู
มันมาจากไหน
ช่วยด้วย
กูติดประตู
ไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งว้ามาเฉยเลย
บูทเร็วมาเร็วไอ้บูท
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เดินถอยหลังมาเดินถอยหลังมา
แม่งมาแม่งมา ไปเลยไปเลยไปเลยไปช่วยไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
เออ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 
อยู่ดีแม่งว้ามากลางวงเฉยเลย
ไอ้เมื่อเมื่อกี้มันมาข้างหน้าเลยเว้ย
เออช่วยกูด้วย
คือเดินอีกก้าวเดียวคือตายอ่ะ
ไม่ต้องมาหากูเจอห้องแล้วไม่ต้องมาหากู
เฮ้ยตรงนี้มีล็อกเกอร์ตรงนี้มีล็อกเกอร์
เจอห้องแล้วกูเจอ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงอันตรายเสียง
ทำไมเสียงมันใกล้ๆวะ
ห้องแล้ว
อันตรายเสียงอันตราย เสียงอันตราย
อืม
กูไม่เข้าล็อกเกอร์แล้วไอ้สัส
เฮ้ยมึงช่วยเปิดให้ด้วยนะ
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเปิดเออ
ไม่
เดินเดินตามกูมาเดินตรงมาแล้วก็เลี้ยวตามกูมา
มึงอยู่ไหน
แล้วถ้าไอ้พุทธตายแล้วเราจะเดินถอยหลังทันเหรอ
เดิน
<chuckles>
ชั้นเนี่ย
บอก
เฮ้ย
มันมีจุดเอ
อีกแล้ว
เฮ้ยเหี้ย้เหี้ยเหี้ยมุมอับมากมุมอับมากมุมอับมากให้ห้องปะห้องปะห้อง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 
ย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เออห้องห้องห้องขุดไม้ไม่เอานะ
มึงสับอะไรอะไปเนี่ย
อยู่ห้องไหนห้องที่มีห้องห้องรั้วเป็นจุดโล่งๆ
ต้องเดิม
เออเป็นอยู่อยู่ห้องที่มีล็อกเกอร์อ่ะ
โอ้โหห้องไหนไม่มีล็อกเกอร์ไอ้
ห้องไหนมีล็อกเกอร์บ้างวะ
เปิดยังล็อกเกอร์เปิดยัง
สัส ล็อกเกอร์เปิดแล้วล็อกเกอร์เปิดแล้วห้องนี้
เออมึงลองเดินไปคนเดียวดิมันจะเป็นการท้าทายเว้ย
เฮ้ย
อะไร
อ่าเป็นผีปลอมตัวมาเหรอ
อ่ามีคนฟันกูอ่ามีคนฟันกูอ่า ไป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 
ไป ว้าว
นี่เราเราออกขวา เปิดไฟดิ
ไอ้นี่ใช้ไม่ได้นะ
เฮ้ยไฟกระพริบเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่ไงนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไฟกระพริบ
นี่นี่
ใครไม่รู้ใครไม่รู้
เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบนั่นดูดิโคตรรัว
ห้องนี้
เออมึงกลัวอะไร
กลับกลับเข้าที่เดิมวะเนี่ย
กูไม่คีย์การ์ดกูไม่คีย์การ์ด
ทำไมไฟกระพริบเลยวะด้วยอ่ะ
ไอ้ยห้องอันนี้ห้องเก่าไม่ใช่เหรอไอ้ยทางเริ่มต้นปะ
เฮ้ยนี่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 ไม่ไม่ตามมาตามมา
เฮ้ยไฟกระพริบของจริง
มีห้องมีห้องอยู่มีห้องอยู่ห้องเอ้ยไม่ใช่ห้องนี่หว่า
เออไม่ต้องไปกลัวมันบิ้วให้มึงกลัวไง
ใครร้องไห้อะ
ทางนี้ดิ
เฮ้ยมันมามันมาอย่าอย่าไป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  ดอนหลังมึงดอนดอนหลังมึง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
<chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา อ้าวเดินเดินกลับไปทางเดิมเหรอ
เอามึงไปไหนกันแล้วเนี่ยฮัลโหลอ๋อนี่ไงหลังหลังเรากูรอกูด้วยกูอยู่หลังมึง
เดินเดินกลับมาข้างนอก เดินกลับมาพักเหนื่อยก่อน
ลืม
<chuckles>
ทางซ้ายไม่ไปทางซ้าย
ไปทางทางทางนี้ทางทางสะดวกทางสะดวกทางสะดวกมามามา
มันโอ้โหมันทางเดิม
เร็วมามา
อะไรมึงเดินกลับมาทำไมอันนี้มันข้างนอก
เอาเหรอ
อันนี้คือมึงเดินกลับมาข้างนอก
อ๋อนี่มันข้างนอกแล้วประตูที่ยังไม่เปิดอันนั้นน่ะประตูที่มันเป็นไม้อะ
ไปทางซ้ายไม่ไปทางซ้าย
รอรอก่อน
ขวาไม่ใช่เหรอวะ
ทางซ้าย
คีย์การ์ดว่ามีใครมีคีย์การ์ดป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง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  ส่องดิส่องดิส่องดิ
เข้ามา
มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
อะไรแม่งแป๊ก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 มา
เสียงใครแป๊กแป๊กแป๊กอะไรอ่ะ
นี่ตายหมูเนี่ยไม่ใช่เว้ยมันเสียงในเกมเสียงในเกมเสียงในเกม
ต้องดีเปล่าแก๊ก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 ในหู เฮ้ยนี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้มาช่วยกูซับมาช่วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นนั่นไงนั่นไง
เร็วเร็วเร็วมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วเร็วเร็ว
นั่นน่ะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
พูดเนี่ย
ปักมีคำขึ้นว่าผีอัปเกรดเข้าห้องมาได้
เออ
เออไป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  เอ้ยเอ้ยไฟยังกระพริบ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปต่อไปต่อไปต่อ
ทำไม
รอกูด้วยดิเฮ้ย
ไปหรือว่าไปทาง
ทางไหนทางไหนทางไหน
เดินตรงไปเลยตรงตรงไปตรงไป
ไม่มี
มีอะไรแดงๆฝั่งเนี้ยด้วยอะ
เหลือเหลือ
<chuckles> ผีแดงแดงไอ้สัตว์
เอ้ย
เฮ้ย
มึงก็วิ่งดิ
เอ้ย
เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องเฮ้ยชิ้นส่วนพอดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครบแล้วครบสี่ชิ้นแล้วเหลือคีย์การ์ดอันเดียว
ใช่เหรอ ครบแล้วเหรอ
อุ้ย
เหลือคีย์การ์ด
แล้วไปไหนแล้วไปไหนคีย์
อุ้ย
เจอแล้ว
การ์ดอยู่กับไอ้ตุนไม่ใช่เหรอเฮ้ยผีมาผีมาผีมาฮัลโหล
เหลือคีย์การ์ด
คีย์การ์ดเจอแล้วไอ้พวกคีย์การ์ดเจอ
ลุงจะเดินออกไปทำไม
มันไปแล้วมัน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 หลอกมาเฉยมันหลอกมัน
ด้านหลังด้านหลัง
แล้ว
หลอกเฉย
เจอแล้ว
ด้านหลังทางที่เราเดินผ่านมามีอะไรแดงๆอยู่อ่ะเป็นคล้ายๆเอาใช่
คีย์การ์ดเจอแล้ว
คีย์การ์ดอะคีย์การ์ดแบ่งแบ่งชิ้นส่วนก็บอก
ไปไปตรงนั้นไหมล่ะ
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวตาย
ไปทำไมเนี่ยถ้าถ้าถ้าตายแล้วมัน
ไปเดินเดินกลับ
เฮ้ย
จะถ้า
เปล่า
ไอ้ดอนมี
ตายแล้วมันจะหายหรือว่ามันจะ
ด้าน
drop ใหม่วะ
ด้านด้านหลังมีแบบแดงๆที่เราต้องไอเนี่ยเอาว่าล่ะเดินกลับไปว่ะ
เฮ้ยเราต้องเออเดิน
ไม่ถ้าตายแล้วมันจะหายไปเลยปะ
เดินไปเลย เดินหาประตูใหญ่ เดินหาประตูใหญ่เดินมาเลยเดินมาเลย
ไอ้ยกูรู้ประตูใหญ่อยู่ไหนแล้วต้องกลับไปแล้วเลี้ยวขวา
เออเราต้องกลับเราต้องกลับ
มันมีแดงๆตรงนู้นเหรอ
ต้องกลับไป
ใช่ด้านหลังอ่ะ
ใหญ่ที่ยังไม่เปิดนะ
เออใช่ใช่ด้านหลัง
โอเคไปดิไปดิตามไปนำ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 
มันมี มีห้องอยู่อ่ะ ไหนกันหมดอ่ะ มีหลงทาง
เราเราพักเข้าห้องก่อนเปล่า
สาม
นี่เราก็ซ้ายเราก็ซ้ายเลย
เยอะมาก
ระวังระวังระวัง
เยอะไปหามึง
ระวัง
ระวังคลื่น
เอ้ยเอ้ย
ก่อน
เต่า
เอ้ยมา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 
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
วิ่ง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 มันมา
มาไหน
ดีนะที่กูไม่ไปเมื่อกี้
ใครใครตายของมึงอะ
ไอ้ไอ้เจกันเฮ้ยมันมามันมามันมา
ใครตาย
ไอ้โอ้มึงจะรีบเดินทำไมไอ้กัส
มันมา บริการมึงไม่น่าเสียสละอย่างนี้เลยเฮ้ยจะจะจะจำนายไว้
แน่ใจนะว่าจะออกจากล็อกเกอร์ได้ไอ้แทน
ไม่ไม่เลย นั่นแหละ
เออคือสภาพข้างนอกแบบนอนเหมือนนอนอยู่ในล็อกเกอร์แล้วหัวทะลุโพรงมา
โอ้ยบัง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 
เฮ้ยผีเฮ้ยผีผี
เออเซกัสก็ดีนะจะได้ส่องดูทุกคนได้
เออ
แต่ดูกูไว้ดูกูเชื่อกู
ไหน
กูจะพามึงไป
มึงโชว์ดิ
เสียงมันมา
ไปเร็ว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 
ไปไปเร็ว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  กูยอมตาย
เอารู้แล้วพอมันมาจะสังเกตได้หนึ่งอย่างไฟคือไฟ
เฮ้ยแดงๆอันนั้นวะเอ้ยอะไรแดงๆอันนั้นวะเอ้ย
ไฟ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ประตูวะ
เฮ้ยใช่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 เร็ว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 
แล้วแม่งเลี้ยวออกมาจากทางซ้ายตรงนี้พอดีเลยไอ้สัส
ไปไปไป
ไอ้ดอนเอา
ไปไป
เร็ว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 เอาลูดลูด
ที่ถอย
ลูดแตะลูดแตะเร็ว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 
ตกแล้ว
เอ้ไอ้ดอน
ไม่ได้
ไอ้ดอนเร็ว
ไอ้ดอน
กลัวเดี๋ยวมึงอย่าเร่ง
ไม่ได้
ไอ้ดอน
เพื่อนดิเฮ้ยเฮ้ยเสียงมาแล้ว
เร็ว ไอ้ดอน
ทำทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
เงยเงยหน้าให้มือให้มือมึงจี้
เฮ้ย
มึงทำอะไรอยู่
ให้มือมึงจี้เอ้
เออ
เฮ้ยจิตใจทำด้วยอะไรวะดอน
ยดอน
ไอ้แทนมึงจะเดินกลับทำไม
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปไปไหน
เอาไอ้แทนไปไหนอะ
ไอ้แทนไปไหน
แทนมึงจะเดินกลับทำไมอ่ะ
อ้าวประตูเปิดแล้วเหรออ้าวกูไม่รู้
โซโลโซโลโซโล
เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงใส่ใส่ชิ้นส่วนใส่ชิ้นส่วน ครบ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  ครบแล้วครบแล้วไงต่อไงต่อ
เราทำอะไรได้วะ
ไฟสวิตช์
อ๋อ
เฮ้ย
สวิตช์สวิตช์ไม่อยู่สวิตช์ไม่อยู่ข้างใน
สวิตช์นั่นไงสวิตช์นั่นน่ะไอ้สวิตช์นั่นน่ะมันกูไม่ได้อะ
มานี่มานี่แทนเสียงมันมานะ
โอแทนไม่เข้ามา
สวิตช์ไม่อยู่ข้างในนู้นนะโอ้โห
ใช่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 ต้องกลับ <chuckles> ต้อง
ไ
โอ้ย
เออกลับไปอีก
กูนึกว่าจบแล้ว
ก็ให้แทนกลับไปตั้งแต่แรกก็ดีแล้วเนาะ
ไม่ไม่น่าเล่นอะไม่น่าเล่น
ฮะ อะอะไรนะ กลัวอะไรนะ
หืมเสียงมา
เกมเกมผีคนจริงน่ากลัวยิ่งกว่า
เอาไว้อยู่อ่ะมองงั้น
มองอาร์ตมันผีตรงไหนวะอ๋อไอเล่นอมองอาร์ตตอนตีสามอะนะ
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เอามองอัดมาหาที่บ้านเอ้ย
เป็นพูเพื่อ
ผีมองเอิร์ธ
ห้องนี้บอกห้องนี้บอกเฮ้ยไม่ใช่
โดนถ่ายภาพ
ใช่ไม่ใช่ใช่
มันพักก่อนไหม
ต้องสวิตช์ไฟมันจะดับ
เอ้ยรู้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วทำทำไงทำไงถึงเอ้ยรอด้วยดิ
อะไร
<chuckles>
รู้แล้วทำไงถึงจะวิ่งเร็วตายตายโอ้ย
เออ
ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ตัว
ตกลงมา
<laughs> เอารู้แล้วทำไมถึงวิ่งเร็วขึ้นโอ้ตาย
อะไรอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเป็นไร
โอ้ย
ดอนหายไอ้เหี้ยดอนดอนหายดอนหายดอน
เล่นโง่กันยังวะไอ้กาก
ดอน
หาย
อ้าวดอนยังไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ตุ้นเป็นอะไร ตุ้นโดนอะไร
ไปโดนผีกินอยู่เนี่ย
ไอ้ดอนก็ตายเหรอ
ไม่ตาย
ก็ยังไม่ตาย
เอาเอาไอ้ตุนมึงตายได้ไงอ่ะ
ดอนหายดอนหายไอ้ดอนไอ้ไอ้ไอ้ตุน
โดนผีกินนะดิ
ดอนดอน
ที่บอกว่ารู้แล้วไอ้นั่นไงผีไปแล้ว
เฮ้ย เอามันเดินผ่านดอนได้ไงอ่ะ
ยิงแม่งเดินผ่านไอ้ดอนเนี่ย เฮ้ยแม่งเดินผ่านดอน
เอ้าเดินผ่านดอนเฉยเลยเอ้า
มันเดินผ่านดอนไปอ่ะเอา
ดอนมึงมึง
เอา
มึงมึงใส่พระมาปะเนี่ย
เอาไล่ตุนตายเอา
เอ้ยที่ อันที่จริงดอนเป็นเทพเจ้า
ผีผีแม่งกวน มึงใส่พระไอ้ดอน
ผีแม่งเดินเดินผ่านเลยไอ้เหี้ย กูโคตรงงเลย
โอ้ย
เกินเนี่ยตายอยู่คนเดียวเนี่ย
ใจสั่นยิ่งกว่าเล่น
แหมพูดมาได้ตายอยู่คนเดียวไอ้สัส
รถไฟเหาะ
ตายอยู่คนเดียว <chuckles>
ไอ้คนเดียว
เอาไอ้ดอนทำไม
ใจสั่นยิ่งกว่ามึงเล่นรถไฟเหาะ
วิ่งอยู่กับพี่วะ
เฮ้ย มาเสียงมันมา
เฮ้ยหลัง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 
อ๋ออ๋อมันมันปิงไม่ใช่วิ่งอยู่กับพี่
โอ้ย
มึงเปิดไฟฉายกันด้วยดิกูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
โอ้ยห้องนี้ปะเนี่ย
<chuckles>
พักก่อนไหมพัก
ห้องนี้ปะเนี่ยไม่ใช่ปะยืนรอก่อนหรือว่าไปเลย
ไอ้ห่า
แทนอะ
ก่อนเลย
ข้างหน้าข้างหน้ามีห้องด้วยนะ
ไปเลยหรือเปล่าไปเลยไปเลยดิข้างหน้าไหนข้างหน้าไหนมึงนำ
ขวาขวาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้ว่ากูว่าตรงนี้
ห้องเห็นปะเห็นแสงปะเห็นแสงปะไม่ใช่ไม่ห้องอะไรวะนี่ห้องนี้ห้องมีที่นี่
ทางเดิม
ห้องนี้ก่อนห้องนี้เปล่าไฟดับจำเอ้ยนี่ไงนี่ไง
มันก็มีห้อง อันนี้อันนี้อันนี้เจอแล้ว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  ได้แล้ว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 
เรียบร้อย หนีหนีก่อนที่จะอะไร
Escape Escape ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ทางนั้นน่ะใช่ป่าวะ
อิสเนียอิสเนีย เฮ้ย return return
นี่
เฮ้ย return
เอาเอ้ย return เฮ้ย revive
อ่ะแล้วกูจะเลิก
เฮ้ย
revive
spectate ยังไงอ่ะแล้วกูเลิก spectate ยังไงอ่ะเอา
revive revive revive
เอ้ารี return คืออะไรอ่ะเอ้า
เฮ้ยผีอยู่ด้านหน้าผีอยู่ด้านหน้า ผีอยู่ด้านหน้า
เฮ้ยผีอะไรอ่ะ
<chuckles> เป็นไงกูไม่ไม่กู revive มึงเอง
บอกว่า
ไอ้เหี้ย
แล้ว
ไอ้เหี้ยชนะแบบงงๆอะไรวะ
เอาชนะแบบงงๆเอา
<chuckles>
นายจะเห็นมันด้วยตัวเองคืออะไรวะ
โอ้ โอ้
ชนะแบบงงๆไอ้สัส
โอ้
น่ากลัวเลย
เออเออปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
เอออย่างงงเลยอยู่ๆก็ชนะ
ปิดคลิปปิดคลิป ปิดคลิปปิดคลิป
เป็นไงเป็นไงกู revive พวกมึงขึ้นมาเอง
ไอ้เหี้ยไอ้ดอนหรือเปล่าไอ้ดอนเป็นพระเจ้า
เออนั่นน่ะไม่รอกันเลยถ้ารอกันนะกูไม่ตายหรอก
<chuckles> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงใจ
หน้ารถอะ
โอเคครับ
มันมันมีวิธีวิ่งเร็วๆนะตอนนั้นสลับไฟฉายกับขวานอ่ะมันจะพุ่งแบบแป๊บเดียวแล้วมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับก็จบไปกับเกม
ของไปวิ่ง เล่นเล่นอะไรต่อดีวะ
Facility กันนะครับ
ตอนนี้มึงมึงจบคลิปก่อนไอ้สัส
เออถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เล่นพออัด
subscribe ไปแล้วบ๊ายบาย
เขาน่า
อย่าลืมกระทืบอย่าลืมกระทืบไลค์
เยดโดกระทืบไลค์
น่ากลัว
กระทืบไลค์ต่อย subscribe ด้วยนะครับ
<chuckles> น่ากลัวตรงไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมัน